ให้ความเมตตามานี่ก็คือ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะค
200ต้น 200ถุง
ครับ
ะ
นะครับ แล้วก็ทางของอัน
สวัสดีคุณมอโมบายครับ
มันจะมีเงินค่าอาหารที่พี่น้อง FC เพิ่นโอนให้นานแล้ว
สวัสดีครับคุณเหลาครับ
ครับ
ในตอนนั้นเนี่ยเราต่อสายไฟอยู่หลังบ้าน
อืม
แล้วก็ฝากเงินไว้กับทางสาวมณีชวนชม
ครับ
นอกจากนั้นมันก็จะมีมะขาม
800 บาท
ครับ
ที่เราเอา
แล้วชัยชัยชาแนลภูผา
แอบขโมย
ภูผา
ชัยชาแนล
ชัยชาแนล
สาวมณีชวนชมสมทบ600 ก็เป็น
ครับ อืม
1,400
ครับ
ก็เป็น 300 ต้น
ก็ได้มาอีก 100ต้น
รวมเป็น3
รวมเป็น3แล้ว
ครับวันนี้เมื่อคืนนี้พี่น้อง FC พิมพ์เข้ามาในไลน์
สวัสดีค่ะ
ใน
ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ
คอมเมนต์ช่องไทยมันนอกเดินนะ
ครับ
ก็ครบอีก100ต้นพอดี
มาสมทบอีก100
100ก็เป็น 400 แต่รายละเอียดนั่นพอดีโทรศัพท์ผมน่ะ
เป็น400 ต้น
มันตัดสัญญาณ
อืม
ผมจะไปชำระค่าโทรศัพท์แล้วผมจะเบิ่งรายชื่อว่าที่เพิ่นโอนมามีใครนะ
นี่นะคะ
อ๋อ ก็จะ
เรา
พี่
สรุป
ก็
น้องเรา
รายชื่อแล้วก็แจ้งให้ทราบพร้อมกัน
จะมาทำการขนต้นไม้
แม่น
อีกครั้งหนึ่ง
ขึ้นรถนะคะขน
ใน 400
ว่า
ต้นไม้ขึ้นรถ
นี้
ใน
นะคะ
1,000 ต้น
ครับผม
1,050 ต้น
แม่นครับ
นะครับมาจากนะผู้ใหญ่ใจดีท่านใดบ้าง
ครับผม
นะครับ ก็จะมีสรุปรายชื่อแล้วก็แจ้งให้ทราบ
อ่ะ FC อยู่ด้วยกัน
ครับ
รวมถึงการจัดวาง
ก่อนนะคะเดี๋ยวอาจจะไปช่วยขนต้นไม้นะคะ ไม่ได้
นะครับ
ครับผม
อ่านนะคะ
นะต้นเฟื่องฟ้าที่เรานำไปประดับนะครับ
เนี่ย
หน้าลานองค์ปู่
ครับผม
นะครับ ก็จะมี project manager นะครับ ก็คือไทยบ้านนอกเด้อ
อุ้ยอย่าว่างซั่นอ้ายกับอายเพิ่นอายเพิ่น
นะครับ
เมื่อกี้มีออเดอร์ช่องชัยชาแนล
กับพี่น้องเฮาทุกคนนี่ล่ะ
นะ
ด้วยนะครับอ้าวเหรอ
แล้ว ลืมบอกอ้าย
ว่า
ชัยชาแนลมีด้วยเหรอ
มีทางพี่อนุวัฒน์01นะ
ครับ
สิได้บ่น้อกระเป๋าสีชมพูนี่
ของวังไคล แล้วก็
พี่เจนจากยาสีฟันเจนเฮิร์บ
ยาสีฟันเจนเฮิร์บ แล้วก็กาแฟกกอก
อ่ะมีกาแฟกกอกมาร่วมอีก
อันนี้ อยู่ในการติดต่อประสานอยู่
ครับผม
ครับแต่ว่าตอนนี้เราเอา400นี้ขึ้นไปก่อน นะครับเพราะมันจะพอดีเนาะ2คันรถพอดี
ครับผม
แล้วก็ส่วนที่เหลือแบบนี้ก็คืออีก3ท่านที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่
โอ้เนี่ยสีนี่สวยมากเลยเนี่ย
อยู่ในอันนี้ของทาง
กกอกนะ
กกอกเรา
ในตลาดกกอกเรานี่แหละ
ครับผม อีก3ผลิตภัณฑ์นี่ครับ
ครับ
เราลงมางวดหน้า ถามว่าท่านกลับวันไหน
อีก2วัน
โอ้ยังโอเคเลย
นะครับ เพราะว่าต้องอยู่คุยธุระ
ครับผม
อยู่ทำกิจกรรมให้ได้หารือกันนะทั้งทีมงานยูทูบเบอร์ทั้งหมดด้วยนะครับเพราะว่ามีกิจกรรมหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นแจ้งโปรโมชั่นใหม่นะครับของผลิตภัณฑ์
ครับผม ครับผม
รีอาในปี
ครับผม
65 นะครับ แล้วก็หารือเรื่องกิจกรรมที่เราน่าจะได้ทำร่วมกัน
สาววันนี้หันหน้ามาหน่อยขอปก
ครับผม
นะครับในเดือนมกราเดือนกุมภาที่จะถึงนี้
สวย
เนาะ
ครับผม
ก็เพื่อที่จะ ช่วยกันนะครับ ช่วยกันส่งเสริมนะครับ ให้มีกิจกรรมดีๆที่กกอกมีกิจกรรมดีๆกับพี่ๆยูทูบเบอร์นะครับ
ครับผม
รวมถึง ให้ FC นะครับ ได้เห็นถึงความรักสมัครสมานสามัคคีของยูทูบเบอร์บ้านกกอก
ครับผม
ๆสีนี้สวยอ่ะ
นะครับยูทูบเบอร์สายลุงพลของเราทั้งหมดเลย นะครับก็จะพยายาม
ครับผม
อันนี้มันเป็นสีคัสตาร์ดทุกคน
หากิจกรรมที่มีประโยชน์
ครับ
นะครับนะทำให้เกิดความสุขความรักสมัครสมานสามัคคีกัน
เอาอีกแล้วนี่เรา
เนาะ
มันมีอยู่สีเดียว
ครับผม
นะครับก็น่าจะอยู่อีก
กระถางเดียวด้วยนี่
นู่นมีอีก
2วัน นะครับ ก่อนที่จะกลับไป
ไม่อันนี้มันคนละสีกับไอ้นั่นนะ
ที่ขอนแก่น เนาะ
ครับผม สองมือเนาะ
สองมือสองมือ
ด้วยความยินดีนะครับ
ครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับลานองค์ปู่นะครับว่าต้นเฟื่องฟ้า 1,050 ต้นแรกนะครับที่เราจะไปจัดวางประดับตกแต่งให้สวยงาม ถ้ามี FC ถ้ามีผู้ที่มีใจศรัทธาเคารพนับถือนะครับ องค์ปู่แวะเข้ามากราบไหว้บูชา จะได้มีภาพที่ระลึกสวยๆ ภาพต้นเฟื่องฟ้าที่ออกดอกสะพรั่งให้ทุกท่านได้เก็บภาพเป็นที่ระลึก
ครับ
ครับเก็บความรู้สึกดีๆกลับไปนะครับ
คือในส่วนนี้ตามที่พี่น้องนะครับทางท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับทั้งที่กล่าวเอ่ยนามไม่ได้กล่าวเอ่ยนามเนาะเพิ่นก็ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทำด้วยความรักความศรัทธาที่มีต่อองค์พ่อปู่ปาริจิตนาคานาคราช แล้วก็ พ่อปู่ยศวรรณนาคาแม่สุดาญาติสุรพีนะครับ แล้วก็เป็นการ เพิ่นเอิ้นว่าเป็นการนำดอกไม้เนาะเป็นการบูชาอีกลักษณะหนึ่ง
ครับ
นะครับ แล้วก็ทำด้วยหัวใจบริสุทธิ์
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นการให้นะครับ โดยอยากให้เมื่อเอามาประดับแล้วก็เป็นบุญส่วนหนึ่งที่เพื่อนเป็นผู้ให้
อืม
แล้วก็
ไม่เสือเป็น
มีความสุขทั้งผู้ให้นะแล้วก็สบายใจทั้งผู้รับ
แล้วพี่พูดเสียงดัง
ก็เป็นลักษณะนั้น ก็พี่น้องเพิ่นมาผ่านมาโอ้งาม แค่นี้เราก็เพิ่นก็คงมีความสุขไม่ต่างจากเรา
ถูก
เพราะว่าเช่นนั้นก็ผ่านไปผ่านมาบางทีพี่น้องมาจากต่างแดนทางไกลเนาะมาจากภาคเหนือภาคใต้เพิ่นมีโอกาสมาธุระป้าปังต่างๆ เพิ่นก็ได้แวะถ่ายได้ตรงนั้นตรงนี้นะ
ครับ
แล้วก็ที่เป็นเฟื่องฟ้านี่ก็คือเนื่องจากว่าการบำรุงดูแลรักษาแล้วก็
เล็กๆนะครับทุกคนนะครับ
เป็นการเพื่อนว่าอย่างคือเขามีความคงทนนะในการบำรุงดูแลรักษาแล้วก็อีกอย่างก็คือเขาเป็นพืชชนิดหนึ่งที่มีอายุยืนยาวนะ มันจะเป็นดอกไม้ที่มีอายุยืนยาว มันจะไม่เหมือนกับดอกไม้ที่มีอายุสั้นนะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเราก็ต้องไปใช้เม็ดเงินซื้อลงไป แล้วก็มันก็พอถึงช่วงจังหวะเวลา
แห้งโรยรา
ก็ไป
ตามเวลาเนาะ
กาลเวลาแต่อันนี้เฟื่องฟ้านี่ อย่างน้อยเราก็รู้กันอยู่แล้วเนาะเป็นธรรมชาติของเขา ยามแล้งยามแห้งแล้งนี่เขาก็ยังมีออกความสวยสดงดงามเป็นดอกไม้ดอกตอกให้เราได้เห็น
อืม
ก็แสดงถึงว่า
อยู่นั่นน่ะใครจะเอา
ความชุ่มชื่นทางกายทางใจมันออกมาจากข้างใน
ครับ
นะครับ แล้วเขาก็มีหลากหลายสีนะครับแล้วราคานะครับเราก็สามารถที่จะจับต้องได้นะ
อืม
ไม่สูงไม่แพงเกินไปนะครับ
ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคา
ครับผม
นะครับ ได้ประโยชน์สูงสุด
ครับ
จากที่ FC ที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีเนาะให้การส่งเสริมมาสนับสนุนมานะครับ
แมนครับ ครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือนะครับเราก็เป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้กับทางพี่น้องคนที่ คือหมู่บ้านนี้ทั้งหมู่บ้านนะครับจะมีเฟื่องฟ้ากับโปยเซียน
ซอสที่ล้อมแน่เลยกระเด็นใส่แว่นหนูเนี่ย
นะครับซึ่งหมู่บ้านนี้จะอยู่ใกล้หมู่บ้านผมห่างกันประมาณ3 กิโลผมก็อยู่
เป็นพืชเศรษฐกิจ
แมนครับ
ของหมู่บ้านเลยของคนในหมู่บ้าน
ครับ ผมก็อยู่กับพื้นที่มาโดยตลอด
ถือว่าเป็นการ ส่งเสริมให้มีอาชีพมีรายได้จากการปลูก ไม้ที่เป็นเฟื่องฟ้าแล้วก็โป๊ยเซียน
ครับผมแล้วก็ในส่วนหนึ่งเพิ่นก็เป็น FC ของคุณลุงคุณป้าด้วยติดตามเรื่องราวอะไรมาโดยตลอด
ครับ
พอทราบว่าเอานำไปประดับที่ลานองค์พ่อปู่ นะครับเพิ่นก็ได้ ร่วมทำบุญด้วยบุญแบบไหนคือจากยอดราคาอีกราคาหนึ่งเพิ่นก็ลงมาในราคาที่เพิ่นอยู่ได้
อืม
นะครับเป็นการ ช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งกันและกัน
ครับ
แล้วสิ่งสำคัญที่สุดนะอีกตัวหนึงก็คือ เป็นเพิ่นเอิ้นว่าอย่างคือ ถึงแม้ว่านะ ดอกไม้ดอกไหลที่เฮานำไปนี่ ดอกที่เพิ่นอยู่ตอนนี้เขาก็จะไปร่วงโรยช่วงประมาณ กลางพฤษภาถึงพฤษภา
ครับ
ที่เป็นดอกอยู่ตอนนี้นะ
พฤษภามิถุนาก็น่าจะร่วงโรยแล้ว
แม่น ครับก็ตามกาลเวลาของพืช
ครับ
ของต้นไม้หลังจากนั้นนะครับฝนก็ตกเนาะ
อืม
เขาก็จะเริ่มที่จะ
กลับขึ้นมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง
แม่นครับ แล้วหลังจากนั้นประมาณปลายฝนต้นหนาวตุลาพฤศจิกา นะครับเขาก็จะเริ่มออกดอกอีกรอบหนึ่งโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าเขาจะอยู่กลางป่ากลางดงสภาพแห้งแล้งบางทีเราอยู่ในต้นไม้ก็เลื้อยขึ้นไปแต่อันนี้เราจะตัดแล้วก็ตกแต่ง
อืม ครับ
ให้สวยงามนะครับส่วนในการดูแลรักษาหลายท่านก็อาจจะเป็นห่วงเราก็จะมีระบบจัดการบริหารอยู่
ครับ
ตรงนั้น
ก็ด้วยความร่วมมือของพี่ๆยูทูบเบอร์
ตามที่เราทำได้ แมน
ที่อยู่ที่กกอกนี่แหละ
ครับผมทุกคนทุกผู้ทุกนามนั่นแหละที่มีจิตใจที่เป็นกุศลร่วมกัน
นะครับ อ่า ครับไม่ได้มอบว่าต้องใครตารางวันเวลายังไงไม่ต้องไม่จำเป็น
แมนครับ <coughs> ครับผม
ใครว่างใครสะดวกตอนไหนก็ไปเลยลุยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูแลรดน้ำการตัดแต่งกิ่งให้สวยงาม
ก็ทำด้วยใจครับผม ครับ ครับผม
การดูแลความเรียบร้อย
มะขามงามงามเนาะ
ครับ
นะครับให้พื้นที่ตรงนั้นสะอาดสะอ้าน
สวยอ่ะ
แล้วก็ในส่วนนี้เนาะก็
เหนื่อยไหมคุณคะ วันนี้ไม่รู้เป็นไร
ผมก็เคยขออนุญาตทางท่านพ่อผู้ใหญ่
FC มันปวดหลัง
ครับ
นะครับ
มีความรู้สึกว่า
ได้นำเรียนท่านหลายรอบแล้วล่ะว่าเราจะมีการตรงนั้นตรงนี้
คงจะได้กลับบ้านเร็วๆนี้มันเหมือนจะปวดเรื่อยๆแบบ
ซึ่งเพิ่นก็บอกว่าให้ชุมชนดูแลรักษาร่วมกันแบบนั้นแบบนี้นะแล้วก็
มันบอกไม่ถูก ไปก็เจ็บตัวอยู่แล้วก็ไม่อยาก
ส่วนที่เพิ่นบอกว่าเราไม่สามารถเข้าไปได้ตรงนั้นเราก็ไม่ได้ไปดำเนินการใดๆเรา
ตามมันก็เจอแต่เม็ดน่ะ
เราก็กัน
ก็อยู่ใน
มันไม่ค่อยมี
เป็น
ขอบเขต
เนื้อ
พื้นที่สงวนไป
เดี๋ยวนะคะค่อยอ่าน
แมนครับ
นะครับเราก็อยู่เฉพาะรอบนอกแล้วก็พื้นที่ที่เราสามารถ
พี่ก้าวขอบคุณนะคะพี่ก้าวพี่ชายขยันยิ้มค่ะขอบคุณนะ
ตกแต่งประดับประดาให้สวยงามได้
ครับผมก็ลักษณะนี้
คะพี่ชายคุณเหล่าคำขอบคุณนะคะ
อันนี้ก็นำเรียนพี่
พี่พันธุ์
แม่ออฟเข้าทางไหนคะ
น้องด้วยความเคารพนะครับ
ครับ
แม่ลองเติมอีก
แล้วก็
พี่เข้าทางไหนเนาะเวลา
200
ครับผม
กลับแล้วเหรอแม่ออฟ
เพิ่มอีก 200